สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการยืนติดผีกันนะครับ ผมเนี่ยจะมาเล่าเรื่องผีเขมรที่เกาะกูดนะครับ เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อปลายฤดูร้อนปีหนึ่งนะครับ มีบรรดาสจ๊วตกับแอร์นะครับ ได้รวมพรรคพวกกันประมาณสิบคนนะครับ จัดทริปไปเที่ยวที่เกาะกูด แล้วก็พักที่รีสอร์ทบนเกาะเล็กๆ เกาะส่วนตัวนะครับ ห่างออกมาจากชายแดนของประเทศกัมพูชาไม่มากนัก ด้วยความที่แบบเราอยากทำตัวเป็นไฮโซติดดินนะครับ พวกเราจึงทุลักทุเลออกจากกรุงเทพกันนะครับ ในตอนบ่ายเนี่ยรถโดยสารปรับอากาศบขสนะครับ จากสถานีเอกมัยมาลงจังหวัดตราด แล้วก็ต่อสองแถวไปที่ท่าเรือนะครับ แล้วก็ต่อเรือไปยังที่พักอีกที ซึ่งกว่าจะถึงเนี่ยมันก็โพเพแล้วก็ค่ำแล้ว ทุกคนเนี่ยเหนื่อยอย่างเหนื่อยมาก ขนาดที่ว่าแทบจะคลานกันขึ้นไปบ้านพักกันเลยครับ หลังจากรับประทานอาหารเย็นเสร็จนะครับ เจ้าของรีสอร์ทเนี่ยก็เตรียม เอ่อ เรียกว่าเตรียมกับข้าวอย่างดีให้เลยครับ แล้วก็พวกเราสิบคนนะครับ จึงเดินออกสำรวจบ้านพักแล้วก็บริเวณโดยรอบนะครับ มี มีลักษณะเหมือนแบบบังกะโลชายหาดโบราณทั่วไปนะครับ ยกพื้นสูงประมาณเมตรกว่าๆ ตัวเรือนเนี่ยทำด้วยไม้ มีหน้าต่างรอบๆนะครับ ทำให้อากาศถ่ายเทได้เป็นปกติอย่างดี ด้านหน้าเนี่ยเป็นท้องทะเลสีครามครับ แล้วก็สีฟ้าอ่อนเข้ากับตัวบ้าน ด้านหลังเนี่ยอิง เอ่อ อิงแนบกับลูกเขาเนินเล็กๆ ที่มีแบบพืชต่างๆ ครับ ระหว่างทางนั้นนะครับ พวกเราเนี่ยได้พบปะพูดคุยกับชาวบ้านที่มาทำงานรีสอร์ท ทุกคนเนี่ยก็มีอัธยาศัยดี ยกเว้นแต่พ่อแม่ลูกสามคนที่มองผมแล้วก็ซุบซิบนินทากันด้วยท่าทีแปลกๆ คืนนั้นเนี่ยพวกเรานั่งเฮฮาตากลมกันที่ชายหาดนะครับ พอถึงเวลามืดเนี่ยเราก็เดินกลับเข้าตัวบ้านเพื่อพักผ่อน ด้วยความที่เราสนิทกันมากครับ แต่ละคนก็ลากเอาหมอนเอาอะไรมารวมกันที่ห้องใหญ่ทีเดียวนะครับ เอ้ย แต่ตอนนี้เริ่มหิวแล้วอ่ะ เอ่อ ก็ทางศัพท์การตลาดนะครับ จะเรียกอาการนี้ว่า ซีมอส นะครับ ซีมอส เนี่ย ผมไม่ทราบว่าทุกคนเนี่ยเคยรู้หรือเปล่า หรือได้ยินคำนี้บ้างไหม ครับ ซีมอส เนี่ยเป็นคำย่อมาจาก Zero Moment of Truth นะครับ อาจจะฟังดูแบบ อาจจะฟังว่าศัพท์เนี่ยเป็นทางการเกินไปครับ ทางช่องของผมเนี่ยจึงขอสรุปว่า มันเป็นช่วงเวลาช่วงหนึ่งนะครับ ที่ผู้บริโภคเนี่ย มีการสืบหาข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังยืนอยู่หน้าผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ ว่าแบบ เออ เราก็ชั่งใจว่าเราจะเลือกผลิตภัณฑ์ไหนดี หรือยี่ห้อไหนดีนะครับ ซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับมาหัวข้อของเราเนี่ย เราจะพูดถึงว่าการทำแฟรนไชส์นะครับ การทำแฟรนไชส์ของเราให้ประสบความสำเร็จนะครับ เราจะต้องคำนึงถึงว่าสิ่งไหนที่ว่าดึงดูดใจลูกค้ามากกว่าแบรนด์อื่นๆ ในตอนนี้นะครับ ผมก็มี สาม ขั้นตอนนะครับ กับการทำกลยุทธ์ของร้านแฟรนไชส์ให้ประสบความสำเร็จนะครับ คือหนึ่งเนี่ย ลูกค้าเนี่ยไม่ทราบถึงการมีอยู่ของร้าน ผมก็ เอ่อ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมายกตัวอย่างแบรนด์แบรนด์หนึ่งให้ฟังนะครับ คือแบรนด์นี้เขาขายลูกชิ้นนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเขานำลูกชิ้นเนี่ยมาขายแบบเป็นการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งนะครับ ที่ขายอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน ลูกค้าเนี่ยก็ยังไม่ทราบนะครับ ถึงการมีอยู่ของร้านนี้ เอ่อ เขาใช้วิธีแก้ไขโดยการที่ว่าเขานำร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยที่เป็นชื่อนี้มาทำเป็นแฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ ไลน์ แอดให้ลูกค้าได้ทราบ แล้วก็นำชื่อร้านเนี่ยไปลงในวงในในเพจต่างๆ เพื่อให้แบบลูกค้าเนี่ยรู้ถึงการมีอยู่ของร้านร้านนี้นะครับ ครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ สินค้าไม่ไม่โดดเด่นและไม่น่าดึงดูดนะครับ ผมจะยกเคสตัวอย่าง อ่า อย่างเช่นน้ำเปล่านะครับ จะมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งกับแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ มีสองแบรนด์ ทีนี้เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ วิธีแก้ไขเนี่ย ผมคิดว่าการเพิ่มนวัตกรรมหรือว่าการสร้างแพคเกจจิ้งใหม่นะครับ ให้มันสร้างสรรค์ แล้วก็โดดเด่นและดึงดูดใจลูกค้า ลูกค้าเนี่ยอาจจะชอบแพคเกจจิ้งที่สวยงามนะครับ แล้วก็จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นแทน ครับ แล้วก็ฝากติดตามแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ นอกจาก YouTube เนี่ยเราก็มี Facebook TikTok แล้วก็ Podcast นะครับ แล้วก็มีมี Website เว็บหนึ่งนะครับ ชื่อทุกชื่อเนี่ยเหมือนกันเลยครับ ยืนติดผีนะครับ ขอบคุณมากครับ ข้อที่สามนะครับ เราจะมาพูดในเรื่องของราคาที่อยู่ในระดับ ที่ลูกค้าไม่สามารถยอมรับได้นะครับ อ่า เรามีผมมีวิธีแก้ไขให้ก็คือเราเนี่ยต้องพิจารณาความอ่อนไหวต่อราคาของลูกค้านะครับ วันนี้ผมยก case study มาให้ฟังก็คือ มีร้านก๋วยเตี๋ยวหนึ่งร้านนะครับ ที่ขายอยู่ในปั๊มน้ำมัน เขาขายในราคา หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าแพงนะครับ แต่ผมก็เห็นว่าทางร้านเนี่ยสามารถขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยให้ลูกค้ารายอื่นๆได้ โดยที่ลูกค้าก็ไม่ได้บ่นเลยว่ามันแพง อ่ะ ทุกๆคนเห็นถึงความแตกต่างของความอ่อนไหวต่อราคาของลูกค้าหรือยังครับ อ่า แล้วตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับ สาม ขั้นตอนของการทำกลยุทธ์ร้านแฟรนไชส์ให้ประสบความสำเร็จนะครับ